ว้าวโห โอ้ ตอนนี้คนฝรั่งเศสมาอยู่ที่นี่หมดนะครับทั้งเมือง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ วันที่1พฤษภาคม68นะครับเดี๋ยววันนี้เช้าวันนี้เรากำลังจะไป เข้าเยี่ยมชมวังชองติยีนะครับ Château de Chantilly นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า วังนี้เป็นยังไงนะครับก็เป็นวังที่สวยงามของฝรั่งเศสอีกวังหนึ่งนะครับก่อนออกเดินทางนะครับ บรรยากาศโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับ สวยงามนะครับ
หน้าตาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไหมฮะ ที่สุดครับเขาเลยกระจุกเมืองเอาไว้เลยเก็บขยะก็จะง่ายลงมาจากบ้านนิดเดียวก็จะมีทั้งโรงเรียนอนุบาลประถมมัธยมต้นนะครับมีคลินิกมี pharmacy มีสวนสาธารณะย้ำนะครับ 70% ของประเทศเป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะสถาปัตยกรรมของเรานะครับนี่ นะครับ นี่ โรงม้านะครับข้างหน้าแล้วก็มองไปทาง 10 นาฬิกาขวามือนะครับนี่คือ วังชองติยี่นะครับของ Prince กงเด้แล้วก็เจ้าชายพระองค์สุดท้ายที่ฝันว่าจะครองราชย์นะครับอองรีดอกเลอองเห็นไหมฮะมันจะมีฐานเป็นป้อมปราการมีคูเมืองเหมือนกับลูฟนะครับมาก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่วังชองติเย่นะครับ เป็นวัง ของ เป็นพระราชวงศ์นะครับ วังชองติเย่สวยงามมากนะครับ ดูน้ำล้อมรอบโอ้โหบรรยากาศ ดูคนก็มาเที่ยวเยอะนะครับวันนี้วันแรงงานคนหยุด
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงวังชองติเย่ชาโต้นะคะซึ่งเป็นมหาราชวังเก่า
อยู่ครับแต่ว่า
นะคะชองติเย่ชาโต้ที่มีชื่อเสียงของ ฝรั่งเศสนะคะ
ใช่ไม่มีอำนาจใดๆ
สิ่งปลูกสร้าง
แต่ว่ามีพาสปอร์ตทูตสามารถใช่ไหมฮะ
นะคะ
ถ้านับจาก สี่เนี่ย
วัง
วัง นี่นะครับ บรรยากาศ วังชองติยี่นะครับ อันนี้คือโรงม้านะครับโรงม้าของวังชองตียี่ใหญ่มากครับโรงม้าสมัยก่อน โรงม้าใหญ่มาก
แล้วก็คือแสงมันมาถึงไม่ย้อนอยู่แล้วค่ะ
นี่นะครับโรงม้า เออทำไมโรงเก็บม้ามันดูใหญ่กว่าวังเนาะ
ครับเพราะว่ามันเจ้าของเก่าเขาเคยเป็นอัศวินมาก่อน
อ๋อ
นะครับทั้งสองคนเลย
อ๋อ
นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งอานมอรองซี่แล้วก็นะครับครอบครัวบุกมงกงเด้ทั้งหมดนะครับเขาเป็น
อ่า
ทหารทั้งหมดนะ
อืม
แม้แต่เจ้าของคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์ที่มีสายเลือดเจ้าชายนะครับก็เป็นทหารครับเพราะว่าท่านเป็นนายพลของฝรั่งเศสตอนสมัย ควบคุมอัลจีเรีย ไว้ทั้งหมด
อืม
แล้วก็เอาชนะนะครับอดีตผู้ต่อต้านอัลจีเรียที่ชื่อว่าอับเดลคาเดร์ด้วย นะครับอองรีแห่งออกเลียงเนี่ย
อืม โอ้เรากำลังจะเดินเข้าบ้านนะครับโอ้โห อลังการมาก ใหญ่มากนะครับ ก็คือวังนั่นเองนะครับ อื้อหือ โอ้ โหน้ำใสมากอ่ะ สวนสวยมากนะครับ
โครงสร้างเหมือนกันเลย
โอ้
บอลถ่าย
สวยมาก
เพราะฉะนั้น
อ่า
นะเนี่ยมองขึ้นไปตรงเปลือกหอย H O ซ้อนกันนะครับเต็มไปเลยนะครับ
O ซ้อนกัน
เรากำลังจะเดินเข้าไปในบ้านอองรีเดยองแล้วนะครับ ว้าวโห นี่ห้องอาหารเหรอเนี่ยอลังมาก อันนี้เรามาดูอะไรนะครับ
เรามาดูออฟฟิศของบริกรครับ
โอ้โห ช้อนทอง
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่คือจานชามภาชนะนะครับ ไว้รับแขกนะครับก็จะมีเป็นแบบแต่ละชุดนะครับแยกกันไป มาดูกันต่อครับ ทีนี้
โอ้
แล้วก็นะครับตั้งแต่ ทีนี้ตั้งแต่ราชวงศ์ออร์ลีนส์ได้มานะครับจานชามจาก BC แล้วก็เครื่องเงินนะครับแบบสุดหรูเลยนะครับในศตวรรษที่ 19 ทำขึ้นมาจากโรงงานนะครับที่ชื่อว่าคริสตอฟปัจจุบันยี่ห้อนี้ก็ยังขายอยู่นะครับยี่ห้อ Hermes ไม่ว่าจะเป็นจานชามเซรามิก แก้วแล้วก็เครื่องเงิน Hermes ใช้ยี่ห้อนี้ผลิตให้นะฮะคริสตอฟนะฮะ
มีเต็มบ้านเลยค่ะ
นี่แหละฮะ
จานชงจานชาม
นะ
ห้องนี้เก็บรูปเต็มเลย
ห้องนี้ดัดแปลงให้แสงสว่างมาจากพระอาทิตย์เลยนะครับ ทำกระจกซ้อนกันไว้2อันนะครับข้างบนเป็นแบบเซนิทัล
อันนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องเก็บ งานศิลป์ของพระเจ้า เจ้าชายเฮนรี่ of ออร์ลีนส์นะครับท่านเป็นนักสะสมงานศิลป์ตั้งแต่นะฮะยุครุ่งเรืองของงานศิลป์ในยุคของหลุยส์14ศตวรรษที่17จนมาถึงยุคที่ท่านมีชีวิตอยู่เลยครับ
อืม อืม ข้างบนสวยมากเลยอะตอนนี้มันคือสัญลักษณ์อะไรครับข้างบน
นะครับ เทพแห่งการเดินทางครับ นั่นคือเทพเจ้าที่นะครับชาวกรีกเรียกว่าแอร์เมสชาวโรมันเรียกว่าเมอร์คิวรีนั่นเอง
อ๋อ สวยมากแล้วมุมแต่ละมุมคือภาพใครครับ
ตรงนี้เป็นผลงานนะครับของราฟาเอล นะครับพูดถึง
อืม
คนรักของ โพไซดอนก่อนที่เธอจะกลายมาเป็นเมดูซ่า
อืม อืม
เป็นตำนานของยุคกรีกเนี่ย ของสะสมนะครับทางศาสนา
โอ้ห้องนี้ก็อลังนะ
ห้องพระ นี่จะเป็นแบบ portrait คนสำคัญทั้งนั้นเลยนะนี่ ในที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์แล้วก็เกี่ยวข้องกับครอบครัวบงกงเด้ที่ ได้ใช้ที่นี่นะครับนี่เป็น portrait ของพระเจ้าหลุยส์16นะคนนี้คือสามีของมารีอองตัวนัตนะครับ นี่คือแรงบันดาลใจของโคโค่ชาแนลเลยนะครับคาทรินเดเมดิชีด้วยความที่ท่านเป็นราชินีที่ชื่อว่าคาทริน แล้วก็ท่านชอบใส่ นะครับ ชุดขาวดำเสมอนี่นะไหมมีความเป็นชาแนลไหมฮะแล้ว ก็ปรมิไทยของท่านคือตัว C ไขว้กันพอดีมันก็นะครับโคโค่ชาแนลเอามาใช้เลย
อันนี้เป็นภาพยุคเดียวกับโมนาลิซานะครับ
แล้วก็เป็นคอลเลกชันที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพราะมีถึง90รูปนะในห้องนี้ มา
โอ้ห้องนี้เก็บอะไรอ่ะ
นะครับ เป็นแบบ โอ้โหงานศิลป์แบบยุคกลางเลยนะตรงนี้ รอยต่อเรเนซองส์ หุ่นขี้ผึ้งนะครับ หล่อมาจากศพของปฐมกษัตริย์ ถ้าเทียบกับหลุยส์14ท่านเป็นคุณปู่ฮะคือพระเจ้าองรีที่4ครับผม แล้วก็นะครับคอลเลกชันภาพวาดที่มาจากอิตาลีนะครับอยู่ในห้องสวดมนต์เล็กๆตรงนี้นะครับเป็นห้องพระ เรียกว่าซองตูริโอนี่ฮะตรงนี้ฮะ นะครับเข้ามาเลยฮะ
โอ้โห
นะครับภาพนี้ มูลค่า ประเมินไม่ได้เลยนะครับนี่เก็บไว้ในกรอบเลยอย่างนี่ฮะวาดขึ้นมาจาก3ทหารเสือในยุคเรเนซองส์นะครับที่ทำงานร่วมกับดาวินชีไมเคิลแองเจโลนะฮะแล้วก็บุคคลที่3เนี่ยจะชื่อว่าราฟาเอลนี่แหละครับ
โอ้สวยเนี่ยหน้าต่างวันโคตรเท่อะ หน้าต่างโคตรเท่อะ โอ้นี่ห้องอะไรครับ โอ้โห
เป็นห้องรวบรวมภาพวาดอีกแล้วครับภาพวาด ศาสนาบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์
โอ้โหห้องสมุด อือหือ ห้องสมุด อย่างเท่
เป็นห้อง หนังสือ
โคตรเท่อะ
เนี่ยชั้นบน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกจาก Château de Teuilly นะครับ ไป
ถ่ายโซนนิดนึงได้ตรงนี้
โอ้สวยเลย
ให้เวลา2 นาที
ชอง
สวนโดยเลอโนตนะคะ
ตีนะคะ เขาเรียกสวนอะไรนะคะพี่อาร์ตี้
เป็นสวนในศิลปินเนี่ยคือเลอโนตก็คือคนที่เป็นสถาปนิกนะคะไปออกแบบแล้วก็เป็นชื่อร้านขนมตอนนี้
สวนเลอโนต อืม
ตอนนี้เรามากินอาหารเที่ยงนะครับที่ร้านเลเร่ชาโต้
การันตีอะไรขนาดนี้ Michelin แล้วก็นี้เป็นตราลงตระกูลลงในเบเรชาโต
เลเร่ชาโต้นะครับโรงแรมนี้ที่เรามากิน เป็นร้านอาหารในโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
อันนี้คือบรรยากาศของเมืองตีวิปครีมเห็นไหมฮะวันนี้สวยวันหยุดเนี่ยฮะเนี่ยคนก็จะกินข้าวนะฮะ
ระหว่างทางนะครับเราหยุดรถ ถ่าย ทุ่งหญ้าสีเหลืองมันคืออะไรลาเวนเดอร์เหรอครับ
คาโนล่าคาโนล่า
อ๋อแคโนล่า
ไว้ทำมาการีเนยเทียม
สวยมากนะครับเขียวขจี เนื่องจากวันนี้เป็นวัน แรงงานแห่งชาตินะครับ สถานที่สำคัญปิดหมด ตอนแรกเราจะไปช้อปปิ้ง ในหลายสถานที่แต่ว่าเนื่องจากปิดหมด ซึ่งไม่เคยปิดมาก่อนนะครับ ในฝรั่งเศส
ใจเราอะเราเป็นคนอะเราแบบ
เราก็เลยเปลี่ยนแผนฉุกเฉินมาที่มงบัก แล้วก็ Sacré-Cœur นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับ Montmartre
พระใช้ขึ้นไปไหว้พระข้างบนเลยเนี่ย
อันนั้นคือมหาวิหารซัคเคเกอร์นะครับ มหาวิหารซัคเคเกอร์
ปกติถ้า luxury จะไม่ขึ้นมาเลยเพราะว่าเรากลัวเรื่อง
สวยมากนะครับยิ่งใหญ่มาก เป็นฉากดวลปืนนะครับใครดูจอห์นวิกภาคล่าสุดที่กำลังจะจบก็
แต่นี่มันปิดทุกอย่าง ทุกคนมานี่กันหมด
ดวลปืนกันตรงนี้นะครับ
เหลือคุณโบ
เนื่องจากเป็นสถานที่ไม่กี่ที่ที่เปิดในวันนี้ในวันแรงงานแห่ง
มาด้วย
ที่นี่ที่นี่ที่นี่
ไหนเดี๋ยวดิ
บอลทำท่ากลิ้งลงมาด้วย
จอห์นวิกนี่ไงโอ้โหแล้วเห็นเมืองเมือง
จอห์นวิกจอห์นวิก
ไหนไหนให้พี่ดูสิพี่จะไปเมาได้เพราะไม่ค่อยดูหนังแบบนี้ไง
ตอนเช้าตอนเช้า นี่ครับ นี่ครับกำลังสู้กัน
ใน
น้ำก็ไม่กงไม่กิน
ที่ถ่ายทำเรื่องจอห์น
พระอาทิตย์ขึ้นเลย
ที่จะมาดวลปืนกันนะคะ ดูนะคะ ที่จอห์นวิกกิ้งตกลงมานะคะ
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นจอห์นวิกขึ้นมาจากฝั่งนู้น
อะไรไหนจอห์นวิกอะ
อ้าวเหรอ
โอ้โห ตอนนี้ คนฝรั่งเศสไม่มีที่ไปนะครับ มาอยู่ที่นี่กันหมดนะครับ โอ้โห ตอนนี้คนฝรั่งเศสมาอยู่ที่นี่หมดนะครับ ทั้งเมือง
เท่สุดๆเนื้อเหมือนเลย ที่เดียวกันเลย
ไหนไหนไหนดิ
เออที่เดียวกันเลย
จอห์นวิกนะครับ จอห์นวิก
จอห์นวิกเจอกับอะไรนะเคน
นะครับจะมีที่นะ
ดูตรงนี้ดิบอลดูนี้ดิ ดูวิวข้างหน้าดิ
โคตรสวยเลยไงก็ใช่ไงนี่ปารีสเลย
คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้
นะครับเนี่ยจัตุรัสเนี่ยเขาวาดรูปกันเนี่ยนะครับเนี่ยจัตุรัสเนี่ยเขาวาดรูปกัน square เนี่ยฮะรอบๆจะมีแต่รับจ้างวาดรูปส่วนเขานั่งจิบกาแฟกันเขาก็จะมองมาที่ square นี้
เป็นจัตุรัสที่ศิลปินนั่งวาดรูปขายกันนะครับกันเยอะแยะมากนะครับ ตรงนี้ เป็นจิตรกรนะครับที่มารวมตัวกันอ๋อก็ดีนะ
ส่วนหนึ่งในร้านที่ขายช็อกโกแลตไม่ว่าจะเย็นกับร้อนแล้วอร่อยสุดในปารีสนี่คารัต มีสอง
อ๋อ ร้านอันนี้ขายช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุด
นะครับ
เป็นโดงที่ ศิลปินมาโชว์ผลงานกันนะครับ โอ้โห สุดยอด เรามาแวะ Starbucks ก่อนนะครับ โอ้
แต่ตรงนี้เขาไม่หยุดกันเนาะ
ไปครับ เดี๋ยวเติมตามพี่อาร์ตี้ไปก่อนนะครับ
หลังจากที่เราพักกินไอติมกินน้ำที่ Starbucks เรียบร้อยเราก็ออกมา เดินต่อนะครับ คนค่อนข้างเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเรากำลังจะออกจากวัดนะครับ
ทีนี้คนรัสเซียมันเลยพูดว่า bistro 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 ภาษาฝรั่งเศสภาษารัสเซียมันแปลว่ารีบๆหน่อยได้ไหมแปลว่าเร็วๆนั่นเองคำคำนี้มันก็เลยติดปากคน Montmartre ที่ปารีสใช้เรียกร้านอาหารที่เสิร์ฟเบอร์เกอร์เสิร์ฟเฟรนช์ฟรายว่า bistro ไปเลยมาจากภาษารัสเซียนะฮะ
แล้วก็
ตรงนี้เลยฮะ
นี่นะครับโบสถ์จอห์นวิกที่ขึ้นไปสู้กับเคนในหนัง นะครับ
ลงเลยครับลงเลยครับ
มุมนี้สวยเลยนะครับ เราเข้ามาดูร้านของฝากนะครับ
เนี่ยความทรงจำที่เราล่องแม่น้ำแซน ใช่เลย
อ๋อมันสีเดียวกันเลย12,500เหรียญ ป๊าป๊ามาช่วยมาม่านะ
ซุปเปอร์เอเชีย
เฮ้ยเข้าไปดูนิดนึงได้ปะขอเข้าไปดูหน่อย
เอาไหม
ขอเข้าไปดูหน่อย ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวร้านอาหารไทยของ ไกด์ local guide ของเรานะครับ
ใช่
คุณไซ
จะได้ present
ก็ มีเมนูหลายอย่างมีทั้ง
อ๋อร้านใช่ร้าน
ข้าวซอยไก่ ไข่ แกงเขียวหวาน แกงส้ม แกงเหลือง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ
Oui, bonsoir Chuda, c'est
ร้านอาหารคุณไซชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อว่า O เว้นวรรคแล้วก็ cocotte คำว่า cocotte แปลว่าหม้อเหล็กใน
โอ
หม้อเหล็กเนาะ
ภาษาฝรั่งเศส แต่ทีนี้ในคำว่า cocotte นี่มันจะสะกดด้วยตัว C O C O T T E S ผมก็จะเล่นคำแปลว่า cocoa ด้วย เพราะว่า coconut milk เป็น
แปลว่ามะพร้าว มากะทิ
ingredient สำคัญ
อ๋อ
กะทิกะทิ
ที่สุดของอาหารไทย
อ๋อ
แล้วก็ใส่
อ๋อ
apostrophe เข้าไปเป็น O cocotte แล้วก็ Thai cuisine
โอโคคอต Thai Cuisine เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับ
อุโมงค์นี้นะครับอุโมงค์ประวัติศาสตร์เสาต้นที่13 แต่ว่าน้ำ
นี่ อันนี้จะขับช้าๆให้เลย
ขับช้าๆแต่เขาทำไอ้นั่นไปหมดแล้ว
เสาร์ที่ 13
นี่เราจะเห็น
โอ้แต่มันก็ไม่นั่นนะ
นี่ไงเจ้าหญิงไดอาน่าเห็นไหมฮะ portrait
อ๋
เห็น
เจ้าหญิง
อ
portrait เนี่ยตรงนี้ฮะต้นนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นเสาแล้ว
เสาร์
ท่านเสียชีวิตตรงนี้
โอ้แต่มันก็ไม่ได้ยาวมากนะมันแค่นี้นิด
ครับ
พอรถหักหลบ
เดียวเอง
รถน่าจะเมา
แฟลชแล้วก็เร็ว
เร็วแล้วก็
แล้วก็มีแฟลชของกล้องปาปารัสซี่สมัยก่อนแฟลชมันแรงอะกล้องถ่ายรูป
อ๋อ
หอไอเฟลตรงนี้นะครับ
เอารถมาสวน
เร็ว
ที่คนมาถ่ายรูปสะพาน
อ๋อนี่ไงหอไอเฟลเนี่ย
นี่ไงที่เรามาล่องแม่น้ำแซน
ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารของคุณไซนะครับ local guide ของเราแล้วนะครับ มาทานมื้อเย็นนะครับ ชื่อ O Cocotte Thai Cuisine นี่นะครับ ชื่อร้าน นี่นะครับ ใครมาฝรั่งเศสมากินได้นะครับ ร้านอยู่โซนไหนนะครับ
ใกล้พระราชวังแวร์ซาย
อยู่แถวใกล้ๆใกล้ๆพระราชวังแวร์ซายนะครับ
ที่เรามาเขาออกมาแวร์ซาย
มาทานได้นะครับ โอ้ เตรียมอาหารให้แล้ว นี่นะครับ
ระวังบันไดครับ
ว้าวโอ้
โอ้โหได้เลือดจมูก
กะเพราของแท้
โอ้ว้าว
นี่นะครับทีม
โอ้
คนเสิร์ฟ ใส่ชุดวินมอเตอร์ไซค์ ข้าวซอยนะครับข้าวซอยไก่
หรือว่าจะพบพี่พงษ์เอาฝั่ง
นี่นะครับ คุณไซ ร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะครับ เจ้าของร้าน
I wanna be forever young. Do you really wanna live forever?
ตรง นกเขาจุกูครับถ้าคุณพ่อคุณแม่
ไม่ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะ
วันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ตอนนี้เรา ทุก ตั้งแต่3 ทุ่ม พอถึง4 ทุ่ม5 ทุ่ม 6 ทุ่มไปเรื่อยๆมันจะหอไอเฟลจะกระพริบอยู่5 นาทีนะครับเมื่อเวลาถึง ตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไปแต่ว่า คือครบช่วงที่ ครบ60 นาทีนะครับ ก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปทานอาหารชื่อโอเรเป็น Michelin 3 ดาวในพระราชวังแวร์ซายน์นะครับ